ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ หาเລາະຊື້ເຄື່ອງກ່ອນ.
ເອົາເລີຍ.
ເລືອກກ່ອນເດີຄັບເດີ.
ເລືອກກ່ອນກໍໄດ້.
ເອົາເນາະ.
ເອົາຄຳ ເອົາຄຳ.
ຮະ?
ຕົວໃຫຍ່ນີ້ຄັບວ່າ.
ແມ່ນ ຕັ້ງແຕ່ມາກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍອອກຂ້າງນອກເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ມີໂອກາດ. ບໍ່?
ແມ່ນ. ສອງມື້ມາ.
ນັ້ນລະພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງບໍ່ຄຳກໍໄດ້ຊື້. ດຽວຂາກັບເພິ່ນຊິມາແວະເອົານ້ຳເດີຄັບແມ່ເດີ. ຂາກັບເພິ່ນຊິມາແວະເອົານ້ຳເດີ. <laughs> ວ່ານ້ຳນະຫັ້ນຕຸກໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂາກັບຊິມາແວະເອົາ. ໂດຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະກໍສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິພາກັນອອກໄປຫາຮ້ານຄ້າ ກໍເລີຍຢາກໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາໄດ້ເບິ່ງບັນຍາກາດຍາມແລງເນາະ ມາກັບອັນໝູ່ມື້ນີ້. ດຽວບ່າວຄຳຊິປິ່ນມຸມກ້ອງກ່ອນ ທີ່ວ່າເລີກງານມາ ໂດຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ໂອ້ ອັນນີ້ກົບຈັງ ກົບ ເຖາະ ໂດຍ ເອົາ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ສະບາຍດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດທຸກຄົນເນາະ.
ກົບອີກຢ່າງໜຶ່ງ ໂອ້ໂຫ ໄປ ຊິພາໄປທາງໃດມື້ນີ້?
ອອກນອກເນາະ.
ອອກນອກບໍ່? ອອກໄປຮ້ານຄ້ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທີ່ວ່າທາງບ່າວສອນເພິ່ນຂີ່ລົດພໍ່ເດ້ເນາະ. ສຽງຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ? ບັນຍາກາດຢູ່ ວ່າມີແຕ່ລົມເດ້ບັດນີ້. ໂອ້ຍ ໄດ້ຍິນສຽງແລ້ວ. ສວນຢາງ ກໍຖືວ່າ ເຫັນວ່າຂີ່ລົດມາກໍບໍ່ໄກກັນປານໃດພີ່ນ້ອງ ບ້ານໃກ້ ໃກ້ກັນເນາະ.
เจ้าเฮ็ดสวนมันโอ้ ลึกดีเลยพี่น้อง ฝนตกมื้อนั้น เนาะ บ่อนมันค่อยสิน้ำอังเลยเนาะ
อังเลย
อังในบ่อนมันค่อยเลยพี่น้อง บวมน้ำเลยนะ เหลืองจะโลดอยู่ อ๋อ งามดีพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเพิ่นมีแต่เฮ็ดสวนมันสวนอ้อยเลย คักๆๆๆ เนาะ ดินทรายครับ แม่น ว่าจะได้ยินสຽงหรือบ่แล้วพี่น้องเอ้ย
ลมแฮง
โอ้ ลมเป็นลมพี่น้อง แต่ว่าได้มาพากย์สຽงก่อนนะ แบบ อ๋อ ลมนะ ค่อยพัก ค่อยพัก บ้าน ว่าโดนเลยพี่น้อง บ่คำบ่ได้มา แต่มาก็บ่ได้ออกมาข้างนอกจักเทื่อ เคยไปห้านประจำบ่ ห้านขายประจำบ่ แม่น เอาไปซื้อตลอดที่บ่ ซื้อน้ำ ฮะ ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง ป๊าด พากันมาสองคน <laughs> อันมาซื้อน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย พู้น อ๋อ เธอ บัดมาก่อนจั่งเอาก็ได้ แต่ว่าซื้อเครื่องซื้อของซื้ออยู่นี่บ่
ซื้อนี่ก็ได้ ไปซื้อเพิ่น
เอ้า ว่าซื้ออยู่นี่หรือเปล่า ซื้ออยู่นี่แล้วเหรอ
มามันบ่มี ซื้อเพิ่น
เออ ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ หาเลาะซื้อเครื่องก่อน
เอาอะไรครับเอาเลย
เลือกก่อนเด้อครับเด้อ
เรียกก่อนก็ได้
<laughs> เอาหยังเนาะ
เอาครับมาครับ
ฮะ
ถุงใหญ่นี่ครับว่า
เอาอ้วง ลาไปแล้ว นี่ล่ะเอาไอติมมัน 5 บาทหรือ10
หาเลือกเบิ่ง หาเลือกเบิ่งคักๆ
บาทนะเบิ่งให้แม่ดู
บ่คำตอนอยู่ห้องรถคือว่าจื่ออยู่พี่น้อง บัดมาพี่หลงลืมเบิดแล้วบัด หาเลือกเบิ่งก่อน โอ้ นี่ๆๆ เมียสั่ง สาวอิน สาวอินเพิ่นบอกมา ว่าให้เอาน้ำจิ้มหน่อยเด้อเพิ่นว่า ซื้อมาไว้ห้องหั้นนะ น้ำจิ้ม นี่เลยพี่น้องเนาะ บ่คำสิเอา แต่ว่ายังสิไปร้านอีกร้านหนึ่งบ่ ยังสิไปอยู่
ถุงน้อยเนี่ย ถุงใหญ่นี่
แม่น
เพราะว่าคืนมาดู
<laughs> แม่น ตั้งแต่มาก็บ่ได้ค่อยออกข้างนอกเลย บ่ได้มีโอกาส
ตามาดู
บ่
แม่
เออ
สองมือมา
<laughs> นั่นแหละพี่น้องเนาะ ทางบ่คำก็ได้ซื้อ เดี๋ยวขากลับผมสิมาแวะเอาน้ำเด้อครับแม่เด้อ ขากลับผมสิมาแวะเอาน้ำเด้อ <laughs> ว่าน้ำนะหันตุกหนึ่งอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ขากลับสิมาแวะเอา ถือว่าอากาศ โอ้ อยู่บ้านเพิ่นก็แบบเดียวกับบ้านเฮาเนาะ <laughs> ซื้อหยัง
ซื้อขนม
ซื้อขนมมาต้อนลูกเพิ่น
ไว้ลูก
ป๊าดโธ่ กระเป๋าตรงแท้เด้มื้อนี้ ใครแน่อยู่ดอกมากับคนกระเป๋าตรงนะพี่น้องเนาะ บ่ความอุ่นใจอยู่ <laughs> ไปบัดนี้สิพากันไปทางใดอีกบัดนี้ บ่เฮียแล้วกระตาก
บ่เฮียหรอก
นี่บ่
อืม
ไปบัดนี้พี่น้อง อยู่เฮือนเพิ่นก็ยังปลูกอันมันอยู่เนาะ นี่บ่ ฮะ ฮะ
ยังฮอดดอกครับ
ยังบ่ฮอดบ่
ทางโค้ง
โอ้ ยังไกลอยู่ซะเนาะ เอา มีแต่ว่าสิกักกล้องไว้ก่อน ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย กลับก่อนเด้อ บัด เอาไปทางนี้บ่
เอา พาทาง พาจะลัดบ่ครับ
ฮะ
พาลัดได้
พาลัด โอ้ พาลัดพี่น้องเอ้ย แสดงว่า เซียนบ่ได้ซั่นเนาะแถวนี้เนาะ
มาหลายเทื่อแล้วจ้ะ
แถวนี้เพิ่นฮู้เบิดได้พี่น้องแถวนี้นะเพิ่นจักเบิดแล้ว ติดยัง โอ้ ยังน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะบัด กลับไปเอาน้ำ เดี๋ยวจังออกไปเบิ่งกันอยู่ นอกพุ่นเลยพี่น้องว่าได้หยังได้หยังแน่เนาะเฮาออกมาข้างนอก บ่คำน่ะอยากลงแน่เด้ เอออยู่บ้านเฮาไปข้างขวาเนาะ
นี่มาทางซ้ายวะ
มาบ้านเพิ่นน่ะข้างซ้ายพี่น้องเอ้ยโอ้ยเดี๋ยว กายหันเด้อ อ๋อ จังได๋ ไปย่างกลับมาเลยบ่
เห็นไหมในมือมอด
ชนเด้อ ฮะ
เห็นไหม ในมือมอดแทงทุกแนวครับ
แม่นแล้วใส่น้ำมันก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่น รถกะ <laughs> พอดีว่าโอ้ พอแก้ไขได้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ร้านเก่าร้านที่ว่าเฮาอัน เข้ามาที่แรกพวกหันแหละ แก้จักบาทอัน
45 บาท
45 บาทโอเค
ยาย อะไรนี่กระติบขาย
ไอ้ติ๊ก
เหนียว
โอ้ยยำเศร้ารถมันแรงไหม
เอาในบ้านในร้านค้าในบ้าน
เขาหัวตัวอื่นถ้ากระติบเขามารถเขาเรียน
มันจะตกด้วยครับ
รถเรียนมารถเขาดิ แล้วเขาอยู่บ้านเขาก็เห็นอยู่ได้เลยเนาะเขาว่าขายเดียวเลยเนาะ
โอ้ยเอามาไว้ขายเอาคนจะได้ขายเนาะ
โอ้มันแพงมันร้อนทุน
อ๋อ
น้องบ่เต็มมาทำ
มันบ่เต็มบ่
บอกยังหลายนี่น่ะ
สองแก้วนี่จะเต็มอยู่บ่
สองแก้วนี่เต็มบ่
เต็มบ่
บ่เต็มดอกถังไง
บ่เต็มให้
ถังไง
หน่วยนี่น้อยหน่วยละ150
อันโยนน้ำมาเลยเด้อ
นี่ว่าแถวนี้เนาะแถวบ้านเองแห้งแพงเนาะ
ส้มน้ำแข็ง
คึมๆกระทายคือฝนจะตกเดี๋ยวพี่น้องค่ำแล้วเนาะตอนนี้ก็อยู่
มาแต่ใส่
6 โมง
มาแต่ฟังพี่ ไปไหนมา
ไปเติมน้ำมัน
มันหากอนเนี่ย
จ้ะ ไปหาดูไอ้นี่ดาติ๊บเขาไม่มี
มาเลยบัดนี้ น้ำกินเบิดในพี่น้องเมื่อวานเนี่ยเอาบ่ทันกับเจ้าในโอ้ยมาส่ง ดนๆเพิ่นจึงได้เข้าไปส่งอะนะ เอาเมื่อได้อยู่บ่เนาะ <laughs> พอดีว่ากระตุกมาเปลี่ยนทางห้านเพิ่น ไปเด้อไปเด้อกลับบ้านเด้อเด้อบ๊ายบาย <laughs> มื้อหน้าจึงสิได้มาใหม่อีก มื้อหน้ามาใหม่อีก สิได้มาเรื่อยอยู่ดอกบัดนี้เนาะ <laughs> ได้บ่บ่ตอง ได้บ่ อ๋อโธ่ พอดีว่าทางบ่ตอบเพิ่นแน่ก็ พาออกมาพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้เฮา เอาดีๆ ได้บ่ตั้งเอาไป เออ ตั้งเอานะ เปียกบ่ยันเปียกบ่ เอาดีเด้
ตั้งไว้
ฮะ
ตั้งง่าย
อยากว่าเอาบ่ล่ะเฮาขับก็เอาขาคีบไว้ เออ ไป โอเคอยู่บ่ ฮะ โอเคอยู่บ่ <laughs> โอ้อยู่ข้างนี่เนาะ
ไปทางนั้นมาได้รถเพิ่นมา
เนาะโค้งหัวเด้อนี่ อ๋อฝนบ่ตกก็มีน้ำอยู่ดอกเว้ย คักๆๆๆ เดี๋ยวจะไปจอดอัน นั่นอยู่ข้างทางเด้อก่อน จอด
บ่กินอยู่บ่
เออพุ่นแหละ ถ่ายคลิป ตอนไปเดี๋ยวยันได้พากเสียงเอาได้ มันล้มนะ
จอดทางรถก่อนเด้
เออ ได้บ่โอเคอยู่บ่หมา นี่หมาหนา
นี่ว่าเจ็บ
นี่บ่
ใกล้ มาเจ็บใกล้
เออ อันนี้มวยฟาร์มเราบ่
พาไปนอกเพิ่น
อันนี้นะ
พามาโอ้
กำลังสร้างเนาะนี่เนาะ
ช่างไม่
ห้างนี่ประจำเลยเนาะห้างนี่เนาะ จะจวดไปอย่างนี้ได้กูเนาะ เรื่องแตกยากเลยนะ
รถนี่มา รถคนนี้มาแล้ว
เรียบร้อย เครื่องแตกยากเลยจ้ะ มาฮอดแล้วเริ่มเย็น 6 โมง แม่นอยู่ ตอนนี้ละ ปิดกล้อง โธ่พี่น้องเอ้ย เครื่อง ยังนะ ยัง <laughs> นี่แหละพี่น้องพากันออกมาเป็นทีมฮอดแล้วบัดนี้พากันฮอดมา มาฮอดทางนะบอกคำกันว่าโอ้ยดินพันกันเลยพี่น้องเลยเนาะ มืดอะบรรยากาศใกล้สิค่ำแล้ว ตะเวนก็เริ่มตกดินแล้วเนาะ
แม่น
พอดีว่าออกมาข้างนอกมื้อนี้จุดประสงค์ก็คือออกมาซื้อน้ำกินพี่น้องเอ้ยน้ำกินบ่คำเบิด ก็เลยถือเอาโอกาสชวนทางบ่ตอมเพิ่นออกมาทางบ่ตอมมันก็ชวนออกมาแน่ เพราะว่าสิออกไปตอนแลงพุ่นน่ะเลยถือเอากระตุกไปเปลี่ยนเอา ได้น้ำตุกหนึงแล้วก็มีของบ่ตอมเพิ่นน่ะ
อืม
ซื้อมาต้อนลูกบ่
แม่น
<laughs> นี่เด็ดพี่น้องบอกคำกันเนาะซื้อกันพวกปลาแดกแน่ ของเย็นมาตอนเสาอินเพิ่น อีกอย่างก็ สิ้นเดือนพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาสิได้ออกของออกข้างนอกบัด เดี๋ยวโดนออกเทื่ออันนี้เฮาไปนำหมู่บ้านนี่สินะเนาะ
เป็นเมื่อวานแบบบ้านน้าเหรอ
ตามร้านค้าร้านขาย เซเว่นน้อยๆหั้นนะพี่น้องเอ้ย คำบ่คำไปห้านหนึ่งก็เลยบ่ได้ถ่าย นี่เด้ทางบ่ตอมเพิ่นซื้อป๊าดเป็นตารถ เอาโอเคเนาะพี่น้องมีแต่ว่าคือสิได้ขอตัวจบคลิปแล้วก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อบัดนี้มีแต่ว่าไปพบไปพ้อเนาะ กับบ่คำและกับบ่ตอมเพิ่นคลิปหน้าหรือคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย จังไดก็ขอบุญขอบคุณเนาะทางผมให้พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามากดติดตามและก็รับชมคลิปของบ่คำพี่น้องเอ้ยเนาะ และก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่คำไป บ่คำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อโอเคพี่น้องเอ้ยสบายดีเอาบ่ตอมสบายดีเนาะ
สบายดี
<laughs> บ๊ายบาย